สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะพาเพื่อนๆมาเปิดไพ่เช็คดวงการงานของชาวราศีมีนประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดไพ่กันก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าผู้ทำนายไม่ใช่ผู้วิเศษ ไม่มีการทำนายใดถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่ายึดการทำนายเป็นสรณะ หรือนำไปตัดสินใจกับความสัมพันธ์ใดๆ วันนี้ก็จะเป็นการทำนายในภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆไปนะคะ ส่วนใครที่อยากจะปรึกษาดูดวงส่วนตัว การงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆ ก็ทักทรายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ Line แอดที่ทรายทิ้งไว้ด้านล่างใครที่ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ราศีอะไรทรายก็ทิ้งข้อมูลไว้ด้านล่างเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician แล้วช่วยกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน โอเค เรามาดูเปิดไพ่ของชาวราศีมีนกันจ้าสามไม้เท้า อ่า High Priestess นะคะ The Moon อ่า นะคะ เจ้าชายถือเหรียญ ห้าถ้วย ห้าไม้นะคะ โอเคเจ้าชะตาคะจริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการทำงานแล้วก็เรียกได้ว่าคุณเนี่ยนะคะเป็นหัวหน้าทีมหรือมีโอกาสนะคะในการที่จะเป็นหัวหน้าขึ้นมาเป็นหัวหน้านะคะ อ่าเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะมองมีสายตาที่นะคะมองการไกลดุจดังเช่นเหยี่ยวนะคะ ทีนี้นะคะโอกาสที่เข้ามานะคะ ทีมงานของคุณเนี่ยนะคะ ก็ให้หาทีมงานที่ ถ้าเป็นไปได้นะคะเป็นผู้หญิงเนี่ยจะช่วยนะคะส่งเสริมนะคะแต่ก็ให้ระวังเรื่องความอ่อนไหวของผู้หญิงด้วยนะคะ ทีเนี้ยเนื่องถึงคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ทำงานเก่งมองการไกลนะคะแต่ข้อเสียของคุณเลยนะคะคือคุณเป็นคนที่คิดมากนะคะเป็นคนที่กังวลเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะรวมถึงนะคะคุณมองกลัวว่าคนที่ทำงานกับคุณหรือคนที่ทำงานกับคุณเนี่ยจะมองคุณภาพลักษณ์ไม่ดีนะคะหรือว่ามองแบบติดลบคุณกลัวว่าเขาเนี่ยจะนินทาคุณอยู่นะคะ ส่วนปัญหานะคะที่เกิดขึ้นนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ ไฟแรงเกินไปนะคะทำงานเก่งนะคะทำงานเก่งจนเกินไปนะคะจนบางครั้งเนี่ยก็คือเหมือน เอ่อ มองจากตัวเองนะคะมองจากความคิดของตัวเอง จุดโฟกัสอยู่ที่ความคิดตัวเองไม่ค่อยได้โฟกัสกับความคิดของเพื่อนร่วมงานเท่าไหร่นั่นเองนะคะก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นคุณอาจจะต้องแบบ ต่อให้คุณเป็นหัวหน้าทีมมีทีมหรือขึ้นมาเป็นหัวหน้าก็เหมือนยังต้อง ทำงานคนเดียวนะคะเพราะว่าเนื่องจากบางทีคุณเชื่อในความคิดของตัวเองเนี่ยมากเกินไปนั่นเองนะคะ อืม ทีนี้นะคะสิ่งที่จะแก้ปัญหาให้คุณได้นะคะบางครั้ง คุณก็ต้องนะคะ มองไปที่คนอื่นบ้าง นะคะอย่ายึดติดกับตัวเองหรือว่าเรื่องเดิมๆนะคะให้ใส่ใจคนรอบตัวบ้างนะคะอย่าอย่าไปยึดติดมันมากนะคะกับความคิดของตัวเองหรือว่าเรื่องที่คุณคิดว่าคุณเคยทำมาแล้วประสบความสำเร็จแล้วคุณต้องการจะเอาเรื่องนั้นมาทำกับเรื่องนี้นะคะก็ขอให้ลองเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆนะคะ เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปแล้วในเดือนนี้ของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะ อืม เทาๆทึบๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยค่อนข้างที่ต้องต่อสู้กับเพื่อนร่วมงานเนี่ยเยอะเหมือนกันนะคะ ทางด้านความคิดทัศนคติต่างๆนะคะ ค่อนข้างที่จะไม่ตรงกันเท่าไหร่นะคะ ถ้าคุณเป็นหัวหน้าเนี่ยก็อาจจะต้องเหนื่อยเหนื่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าลูกน้องก็ค่อนข้างที่จะต่อสู้ทางความคิดของคุณเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าคุณแบบอยู่ในทีมนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่เป็นคนเก่งนะคะ เพื่อนร่วมทีมก็อาจจะไม่ค่อยชอบคุณเท่าไหร่นะคะ ก็ ก็ให้ระวัง ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในที่ทำงานนะคะ ไพ่ก็บอกแค่ว่า อืม ให้ลดทิฐิ ให้ลดความคิดยึดในตัวตนของตัวเองลงบ้าง ลองมองความคิดของคนรอบๆค่ะ